สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลอาหารแนะนำช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเสริมภูมิต้านทานให้ร่างกาย ต้องบอกเลยว่าหากระบบภูมิคุ้มกันเกิดความผิดปกติ จะทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อแบคทีเรียและไวรัสต่างๆนะครับ สังเกตได้จากจามบ่อย มีน้ำมูก เป็นหวัดง่าย เจ็บคอ และมีไข้ การทานอาหารผักผลไม้หลากสีสันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่ช่วยให้ร่างกายรับสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดี การเพิ่มเห็ดในมื้ออาหารข้อดีคือนอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีนนะครับ วิตามินและธาตุชั้นดีแล้ว ยังมีสารสำคัญที่มีประโยชน์และเป็นอาหารเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายนะครับ เชื้อโรคเนี่ยรอบตัวมากมายก็ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสนะครับ หรือแบคทีเรีย สิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นทำให้ตลอดเวลาในแต่ละวันเราอาจสัมผัสกับเชื้อโรคเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว แต่ทำไมเราถึงเจ็บป่วยหรือนานๆครั้งถึงจะเจ็บป่วยสักที นั่นก็เพราะร่างกายเรามีระบบภูมิคุ้มกันโดยเฉพาะเซลล์เม็ดเลือดขาวที่เปรียบเสมือนทหารคอยช่วยจัดการฆ่าเชื้อโรคให้ตาย เราจึงไม่ได้รับผลกระทบนะครับ อะไรแต่สำหรับคนที่ป่วยบ่อยเช่น เป็นหวัดบ่อย ภูมิแพ้กำเริบ ติดเชื้อง่าย นั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังมีสุขภาพที่ร่างกายที่อ่อนแอ เพราะทหารเม็ดเลือดขาวอ่อนแอลงนั่นเอง การที่จะทำให้เม็ดเลือดขาวแข็งแรงได้ มีหลายปัจจัยครับ เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอ พยายามเครียดให้น้อย ออกกำลังกายให้มาก เราจะไปดูประโยชน์ข้อดีของผักผลไม้ห้าสี อาหารสีเขียวนะครับ ผักผลไม้สีเขียวมีสารสำคัญคือคลอโรฟิลล์ แคโรทีนอยด์ ลูทีน และซีแซนทีน ตัวอย่างผลไม้ผักสีเขียวได้แก่ แอปเปิลสีเขียว องุ่น องุ่นเขียว กีวี ต้นบรอกโคลี คะน้า หน่อไม้ฝรั่ง อะโวคาโด กะหล่ำปีสีเขียว แตงกวา และผักโขม อาหารสีแดงนะครับ ผักผลไม้ที่มีสารสีแดงนะครับ ที่มีสารสำคัญคือไลโคปีน เบตาไซซีน โคซินทีน เอสเพอริดิน และสารแอนโทไซยานิน ตัวอย่างผลไม้ผักและผักสีแดง เช่น สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แคนเบอรี่ ราสเบอรี่ ทับทิม องุ่นแดง แตงโม ดอกกระเจี๊ยบ มะเขือเทศ บีทรูท พริกแดง หอมแดง อาหารสีม่วงและสีน้ำเงิน ผักผลไม้ที่มีสีม่วงและสีน้ำเงินครับ มีสารสำคัญคือแอนโทไซยานิน และสารกลุ่มฟีนอลิก ผลไม้และผักที่มีสีม่วงและสีน้ำเงินได้แก่ องุ่นสีม่วง บลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ ลูกพรุน มะเขือม่วง กะหล่ำปีสีม่วง มันสีม่วง ข้าวเหนียวดำ ข้าวลืมผัว เป็นต้น อาหารสีเหลืองและสีส้ม ผักผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้มที่มีสำคัญคือแคโรทีนอยด์ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มวิตามิน เอ สารฟลาโวนอยด์ และวิตามินซี ผลไม้และผักมีสีเหลืองและสีส้ม เช่น ส้ม กล้วย สับปะรด แคนตาลูป มะละกอ สับปะรด แครอท ฟักทอง มันเทศ ข้าวโพด มันฝรั่งหวาน พริกสีเหลือง อาหารสีขาว ผักผลไม้ที่มีสารสีขาวมีที่มีสารสำคัญก็คือเบต้ากลูแคน ซึ่งพบมากในเห็ดและในกลุ่มฟลาโวนอยด์ ผลไม้และผักที่มีสีขาวเช่น ลูกแพร น้อยหน่า ลิ้นจี่ มังคุด หัวไชเท้า ดอกกระหล่ำ ขิง กระเทียม เห็ด เพิ่มเห็ดในมื้ออาหารเพื่อภูมิต้านทานที่แข็งแรง เห็ดนอกจากจะเป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน และธาตุชนิดแล้ว ยังมีสารสำคัญที่มีประโยชน์ เช่นช่วยเพิ่มภูมิต้านทานร่างกาย อาทิ ไตรเทอร์ฟีน ช่วยกำจัดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง ป้องกันภูมิแพ้ ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด นิวคลีโอไทด์ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด ยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัส เจอร์มาเนียม ซึ่งมีส่วนในช่วยการเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย บำรุงประสาท สมอง หัวใจ กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือด เฮอร์โกสเตอรอล เป็นซึ่งเป็นสารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูกและฟัน สารกลุ่มโพลีแซคคาไรด์เป็นกุญแจสำคัญครับ โดยออกสารกลุ่มที่คือเบต้ากลูแคน มีรายงานการศึกษาว่ามากกว่าพันรายงานนะครับ รับรองว่าเบต้า หนึ่ง สาม หนึ่งทับหก กลูแคนนะครับ สามารถเสริมระบบภูมิต้านทานได้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งเบต้ากลูแคนชนิดนี้จะพบมากในผนังเซลล์ของยีสต์ และในผนังเซลล์ในในผนังเซลล์ของเห็ด เช่นเห็ดหลินจือ และถั่งเช่าเป็นต้น ตอนนี้นะครับ ช่วงชีวิตของเราก็คืออยู่ในช่วงที่มีการระบาดหนักของทางไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ยังไงแล้วก็คือลองนำอาหารที่แนะนำช่วงนี้ไปรับประทานดูนะครับ ประกอบกัน เพื่อเสริมภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็เพื่อเพื่อสำหรับคุณหมอนะครับ รบกวนกักตัวอยู่บ้านด้วยนะครับ ยังไงแล้วมีข้อมูลติชมคอมเมนต์กันมาได้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ หากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของทางเรา